แต่นี่อาจจะดูเฉยๆ แต่จริงๆเขาอยากได้มากๆเหมือนกัน เพราะว่าถ้ามาฮ่องกงอ่ะมันจะต้องเป็นตัวพวกเนี้ย เหมือนเมื่อต้นปีปอมาฮ่องกงแล้วซันนี่บอกไปค้นเจอกันว่ามันมีขายที่สนามบิน แล้วก็
นี่ก็ต้องให้คนจัดขโมยมาได้หาเองเห็นไหม
ถ้าไม่ได้ซันนี่จะอยู่กันยังไง
เพราะอะไรอ่ะ เฮ้ยมันนิ่มได้ขนาดเนี้ย
น่ารักมากตัวนี้น่ารักสุดๆนี่ไงสองตัวไงแหลมกับอ้วนไงถ้าไม่ใช่แมวเป็นตัวอะไร
นิ่มมากเลย หนู
แมวน่ารักพอจะเอาสองตัวนี้
แม่ซื้ออะไรอ่ะ
ตอนแม่ไปนิวยอร์กแม่ได้หุ่นยนต์แบบเนี้ยตัวเล็กๆมาที่บ้านสองอันแล้วแม่ก็ชอบไปตั้งบนชานแม่ก็เลยหาน้องไปเป็นเพื่อนมันเป็นเหมือนกล่องสุ่มป่ะอย่างเงี้ยเออ
พี่ซัมยังไม่ได้เลย แม่กับแม่โอบได้เยอะกว่าอีก
เนี่ยไอคนที่อยากมาอยากตบไหม
ที่ได้ของมาเต็มกระเป๋าเลยค่ะ
ปัญหาคือผมพามาร้านนี้เขาอยากได้ ผมไม่ได้นี่ซื้อแล้วฝากของอีกเพราะค่าถุงแพง
แล้วเปิดมาถ้ายามจับปุ๊บ
คือหาขโมยอีกเนี่ย
ถุงมันแพง